ลองดูภาพนี้สิ คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนจะกลับบ้านโดยรถบัส ผู้หญิงคนนี้ลืมเสื้อโค้ทของเธอไว้ในรถ ในขณะที่ผู้หญิงคนที่สองน่าจะกำลังรอรถบัสอยู่ คุณระบุได้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนใช้เงินไปกับเรื่องบ้านมากกว่า จากการดูแค่ห้องของพวกเธอ ห้องนี้เป็นของผู้หญิงที่ใช้เงินน้อยกว่า เธอซื้อเฟอร์นิเจอร์ในราคาลดพิเศษ ดูสิ คุณยังสามารถเห็นป้ายราคาพวกนี้ได้อยู่เลย เคลลี่ แจ็คกี้ และแนนซี่กำลังจะแต่งงานในวันเดียวกัน คุณรู้ไหมว่าชุดไหนแพงที่สุด แม้ว่าชุดของเคลลี่จะดูดีมาก แต่ไซส์มันใหญ่กว่าขนาดตัวของเธอมาก เธอน่าจะซื้อมันตอนลดราคาและไม่มีไซส์อื่นเหลือแล้ว ชุดของแจ็คกี้มีคราบเลอะและเป็นรูต้องเป็นของมือสองแน่ๆ ดังนั้นชุดของแนนซี่จึงแพงที่สุด มาดูกันดีกว่าว่าคุณสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยได้ดีแค่ธนบัตรไหนเป็นของปลอม ธนบัตรใบนี้มีข้อผิดพลาดที่เห็นชัดเจน แล้วสองใบนี้ล่ะ คุณเห็นไหมว่าใบไหนเป็นของปลอม ใบนี้ ภาพนี้ไม่ควรอยู่ตรงนี้ แล้วเงินยูโรล่ะ คุณเห็นความแตกต่างหรือไม่ ธนบัตรนี้เป็นของปลอม ดีไซน์ของมันไม่ตรงกับต้นฉบับ ทีนี้ลองตรวจดูธนบัตรเหล่านี้ดู ใบนี้เป็นของปลอม ลองดูที่คำสิ พวกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไดอาน่าเป็นผู้ประกอบการอายุน้อยที่มีความทะเยอทะยาน เธอต้องการหานักลงทุนสำหรับโปรเจกต์ธุรกิจของเธอ แต่เธอใช้เงินออมทั้งหมดไปกับการวิจัย และไม่มีเงินพอแม้แต่จะซื้อตั๋วเข้างานประชุมทางธุรกิจ ดังนั้นเธอจึงแอบปีนผ่านหน้าต่างห้องน้ำ ผู้จัดการการประชุมจับเธอได้ผ่านกล้อง และส่งยามไปห้องใดห้องหนึ่งที่คิดว่าไดอาน่าน่าจะซ่อนตัวอยู่ ช่วยยามตรวจดูทีว่าผู้หญิงคนไหนคือไดอาน่า ดูสิ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวที่ไม่มีกำไลข้อมือเข้างานประชุมที่แขนของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นคนร้ายกำลังออกไปทางหน้าต่าง เจ้าหน้าที่ตามคนร้ายไป แต่เขาวิ่งเร็วเกินไป และเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในละแวกใกล้ๆ ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุตำแหน่งที่คนร้ายซ่อนตัวอยู่ที่ บ้านนี้ไม่มีร่องรอยที่เกิดขึ้นใหม่ แสดงว่าไม่มีใครอยู่แถวๆนี้มาสักพักแล้ว บ้านหลังที่สองมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่อาชญากรจะแฝงตัวอยู่ ดังนั้นตัวร้ายน่าจะซ่อนอยู่ในบ้านหลังที่สาม ลองดูบ้านหลังนี้อย่างตั้งใจ คุณเห็นผีกี่ตัว ใช้แล้ว 13 ตัว ซูซี่ตัดสินใจทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ เมื่อทอมน้องชายของเธอกลับมาจากโรงยิม เขาร้องออกมาแล้วก็วิ่งออกจากบ้าน จากนั้นก็เริ่มขุดคุ้ยถังขยะ ซูซี่บังเอิญทิ้งของจำเป็นสำหรับเขาไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ช่วยทอมหาของเหล่านี้ในถังขยะหน่อยสิ ใช่แล้วอยู่ที่นี่ไงล่ะ จอร์จกับเวราไปตลาดกัน พวกเขากำลังมองหาโคมไฟโบราณเป็นของขวัญให้คุณยาย ช่วยพวกเขาหาของที่ต้องการและหลีกเลี่ยงการโกงที โคมไฟนี้ตรงกับภาพที่พวกเขามีเป็นตัวอย่างเป๊ะๆเลย คุณเห็นผีที่เวทีนี้หรือเปล่า มันแอบอยู่หลังผ้าม่านนั่นไง เฟร็ดได้ลูกสุนัขมาหนึ่งตัวและพามันมาที่บ้านของเขา ซึ่งเขาแชร์ที่อยู่กับคนอื่นๆอีก4คน 6 เดือนต่อมา เฟร็ดออกไปเยี่ยมพ่อแม่ในช่วงสุดสัปดาห์ เมื่อเขากลับมาลูกสุนัขก็หายไป เขาถามเพื่อนร่วมห้องของเขา ลิลลี่บอกว่าเธอใช้เวลาทั้งสัปดาห์ที่บ้านแฟนของเธอ แจ็คบอกว่าเขาเป็นภูมิแพ้และไม่สามารถอยู่ใกล้ๆพวกมันได้แม้แต่ชั่วโมงเดียว เฮนรี่ไม่พบสัตว์เลี้ยงในตอนเช้า ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ต้องดูแลลูกสุนัข ใครโกหก แจ็คเขาอาศัยอยู่กับลูกสุนัขเป็นเวลา6 เดือนได้ยังไงถ้าเป็นภูมิแพ้ คุณเดาประเทศนี้ได้ไหม จีนไงล่ะ คุณเดาประเทศนี้ได้ไหม ถูกต้องมันคือเบลเยียม แล้วเดาประเทศนี้ได้ไหม สเปนไง ลองเดาประเทศนี้สิ ญี่ปุ่นไง และอีกข้อหนึ่งคุณเดาประเทศนี้ได้ไหม ถูกต้องไอซ์แลนด์ยังไงล่ะ ลิซ่ากับมีอาเป็นพี่น้องที่มักจะใช้เวลาช่วงวันหยุดร่วมกันที่ชายหาด เพราะพวกเธอชอบเล่นกระดานโต้คลื่น แต่คราวนี้พวกเธอตัดสินใจที่จะไปผจญภัยเล่นสโนว์บอร์ดบนภูเขาอย่างลับๆหลังจากวันเกิดของมีอา พี่น้องคู่นี้ไม่ได้บอกครอบครัวและเพื่อนๆเลย ไม่นานหลังจากที่ทั้งสองไปถึงสกีรีสอร์ท พวกเธอก็หายตัวไป ตำรวจตรวจสอบและพบของขวัญบางอย่างสำหรับมีอา ของขวัญชิ้นไหนน่าสงสัย ของขวัญของลีน่าสงสัย ไม่มีใครรู้ว่าพี่น้องคู่นี้ไปสกีรีสอร์ท คุณสามารถอ่านคำคมนี้ได้ไหม มันบอกว่า either you run the day or the day run you ทิมตื่นขึ้นมาในบ้านที่น่าขนลุก แม่มดชั่วร้ายกำลังปรุงยาอยู่ในครัว เธอเห็นทิมแล้วพูดว่า นี่คืออาหารเย็นของฉัน นั่งลงสิ เดี๋ยวฉันกลับมา ทิมเริ่มมองหาทางออกและพบประตู3บาน แต่มีบางอย่างที่อันตรายอยู่เบื้องหลังประตูแต่ละบาน ประตูบานแรกมีหมาป่าผู้หิวโหยซ่อนตัวอยู่ ประตูบานที่2มีแวมไพร์ชั่วร้ายยืนอยู่ และประตูที่3ถูกปกคลุมด้วยไฟ ช่วยทิมหลบหนีอย่างปลอดภัยที เขาควรหยิบกระเทียมและเดินผ่านประตูที่2กระเทียมจะทำให้แวมไพร์ตกใจกลัวได้ จิลและคริสตี้กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่บนถนน ทันใดนั้นมีแท็กซี่คันหนึ่งขับผ่านไปทำให้น้ำจากแอ่งโคลนกระเด็นใส่พวกเธอทั้งคู่ วันนี้สาวๆตัดสินใจหยุดวิ่งจ็อกกิ้ง บอกลากันและไปซักผ้า ลองดูภาพอย่างตั้งใจ คุณสังเกตเห็นไหมว่าคนไหนรวย จิลรวย เสื้อผ้าของเธอเขียนว่าพราด้า ในขณะที่เสื้อผ้าของคริสตี้เขียนว่าบราด้า คุณเห็นตัวเลขในภาพนี้หรือไม่ 217 ไง เห็นไหม เยี่ยมเลย เจคจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้พี่ชายของเขา แต่เมื่อเขาไปที่ห้องครัวเพื่อหยิบเค้ก เขาเห็นข้อความน่าขนลุกในตู้เย็นที่เขียนว่า มีผีอยู่ในงานเลี้ยงของคุณ เจควิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อตรวจสอบแขกในงาน คุณช่วยเขาหาผีได้ไหม ผู้หญิงคนนี้กำลังลอยอยู่เหนือพื้น คุณอ่านนี่ออกไหม มันเขียนว่า Matrix เจนตื่นขึ้นมาในห้องทดลองที่น่าขนลุก นักวิทยาศาสตร์บ้าคลั่งกล่าวว่า ฉันจะปล่อยคุณไปถ้าคุณเลือกได้ถูกต้อง และชี้ให้เธอเห็นประตู3บาน แต่ประตูแต่ละบานซ่อนอันตรายไว้ ข้างหลังประตูบานแรก เธอเห็นก๊าซพิษที่จะทำให้เธอหมดสติได้ใน 5 วินาที ประตูที่ 2 ซ่อนกรดที่กัดกร่อนทุกอย่างภายใน 5 วินาที ส่วนประตูที่ 3 มีน้ำที่มีเชื้อไวรัสอันตรายซ่อนอยู่ เจนควรเลือกประตูไหนดี ประตูที่ 3 เธอสามารถเดินข้ามน้ำด้วยรองเท้าส้นสูงได้โดยไม่ต้องแตะต้องน้ำ ลองดูคนพวกนี้สิ คุณสามารถวางแอปเปิลในลักษณะที่ทุกคนมองเห็น แต่มีคนคนหนึ่งมองไม่เห็นได้หรือไม่ คุณจะวางแอปเปิลไว้ที่ไหน คุณเห็นจุดลับใดๆในห้องหรือเปล่า คุณมีเวลา 10 วินาทีในการหาที่วาง คุณไม่จำเป็นต้องหาจุดพิเศษใดๆเพื่อทำให้เงื่อนไขสำเร็จ เพียงแค่วางแอปเปิลบนหัวของคนคนหนึ่งเท่านั้น มาทดสอบบุคลิกภาพแบบสั้นๆกัน คุณเห็นสิ่งแปลกๆในภาพนี้หรือไม่ คุณสังเกตเห็นรายละเอียดอะไรเป็นอย่างแรก A ตุ๊กตาหิมะถือแก้วมักใส่เครื่องดื่มร้อนอยู่ในมือ B นักสกีสวมชุดนักประดาน้ำและหน้ากาก C นกยูงซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะในพื้นหลัง หากคุณเลือก A แสดงว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง คุณมีความสามารถในการสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและสวยงามให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ หากคุณเลือก B แสดงว่าคุณฉลาดและมีไหวพริบ คุณรู้วิธีลงทุนเงินและเวลาของคุณอย่างชาญฉลาดและอุทิศตัวเองให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และถ้าคุณเห็นนกยูงคุณอาจหลงใหลในความมหัศจรรย์และศิลปะ คุณมีจินตนาการที่ดีและมีความสามารถที่ไม่เหมือนใครในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองไม่เห็น มาเล่นเกมง่ายๆกัน จงตอบคำถามเหล่านี้และดูผลลัพธ์ในตอนท้าย คุณอยากสักให้ทั่วร่างกายหรือเจาะทั่วร่างกายบ้างหรือเปล่า ตัวเลือก A เอาไป 10 คะแนน และตัวเลือก B เอาไป 20 คะแนน คุณอยากหายใจเป็นไฟหรือหายใจเป็นน้ำแข็งเวลาพูด ถ้าคุณเลือก A รับไป 20 คะแนน และ B รับไป 10 คะแนน คุณอยากมียานอวกาศหรืออยากมีดาวเคราะห์เป็นของตัวเองมากกว่ากัน 20 คะแนนสำหรับ A และ 10 คะแนนสำหรับ B คุณอยากให้ความฝันของคุณไม่เป็นจริง หรืออยากให้ความฝันทั้งหมดของคุณเป็นจริงในคราวเดียว ตัวเลือก A ให้คุณ 10 คะแนน และตัวเลือก B 20 คะแนน คุณอยากหัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้เวลาที่เศร้า หรือร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้เมื่อมีความสุข รับไป 10 คะแนนหากตอบ A และ 20 คะแนนหากตอบ B คุณมีความรับผิดชอบสูงแต่วิตกกังวล หรือคุณใช้ชีวิตเต็มที่และเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ 10 คะแนนสำหรับ A และ 20 คะแนนสำหรับ B คุณใส่ใจทุกสิ่งรอบตัวคุณเป็นอย่างมาก หรือทำการใดๆ โดยไม่สงสัยใดๆเลย 10 คะแนนสำหรับ A และ 20 คะแนนสำหรับ B คุณพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อมุมของตัวเอง หรือคุณไม่เคยแสดงออกเวลาที่เจ็บ 20 คะแนนสำหรับ A และ 10 คะแนนสำหรับ B ทีนี้มาดูผลลัพธ์กัน หากคะแนนของคุณอยู่ระหว่าง 80-120 คะแนน แสดงว่าคุณมีบุคลิกที่สงบและมีเหตุผล คุณสามารถยุติความขัดแย้งและนำสันติสุขมาให้ได้ นั่นคือเหตุผลที่เพื่อนของคุณรักคุณสุดๆ ดูเหมือนว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ รับผิดชอบต่อผู้อื่น และทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ 120-160 คะแนน คุณรักการผจญภัย และการผจญภัยก็รักคุณ ผู้คนชื่นชมบุคลิกที่สดใสของคุณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่แสดงออกก็ตามงานด้านความบันเทิง ศิลปะ และการท่องเที่ยวนั้นเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ